โอ้ยโล่งดีจังเว้ยกรุงเทพ เย็นเย็นสบาย เป็นวันที่ขับชิลมากเลยครับ ฟ้าไม่แลบด้วย แป๊บเดียวครับไม่ถึงทุ่มครึ่งถึงบ้านแน่นอนครับประมาณ โล่งอย่างนี้นี่สบายสบาย ชิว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  แว่นฟ้าแล้วแป๊บหนึ่งเช็ดแว่นวันหนึ่ง วันนี้รถไม่ติดครับวันหยุดนักขัตฤกษ์โคตรสบายเลย สบายสบาย อากาศเย็นๆอย่างนี้ชอบมากเลยครับฝนตกฟ้าไม่แลบ นึกถึงสมัยเด็กเลยนะครับ ชอบขับรถดูฟ้าแลบ โตมานี่หัวหดเลยครับกลัวครับ โอ้ รู้สึกจะเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆครับ มันก็จะเริ่มแสบหน้า อุ้ยหลุมหลุมหลุม ท่อลั่นไปไหมเนี่ย โอ้ แป๊บเดียวจริงๆครับวันนี้ เอาน้ำมันจะหมดเฮ้ย พื้นถนนคอนกรีตนี่ลุยฝนนะครับเกาะอยู่แล้วครับค่อนข้างเกาะเลย ตอนนี้ผมใช้ยาง Metzeler นะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจในระดับหนึ่งครับ การเบรกในฝนตกแล้วก็ค่อนข้างหนึบกว่ายางเดิมมากครับแล้วก็ การเข้าโค้งอะไรเงี้ยพอได้ครับผมคือไม่อันตรายครับ แต่บางทีถนนลื่นนะครับคือไม่ว่าจะยางไหนนะครับถนนมันๆลื่นๆเนี่ย มันมีขี้เขม่าอยู่ก็อาจจะต้องช้านิดนึงครับจะเป็นเล่นแบบโค้งสวีท วิดวิวนี่ก็ไม่ได้นะครับ อาจจะได้ไปนอนสไลด์ เหมือนอยู่บน สไลเดอร์ในสวนสยามอะไรเงี้ยอ้าวเฮ้ยรถเป็นไรวะ เยส สายสายช่วยมาแล้วครับ พี่เข็นเร็วๆหน่อย โอ้น่าสงสารวะ เดี๋ยว เดินลงไปดูกัน ให้ชิบหายน้ำมันเราก็จะหมด รถเป็นไรครับ รถเป็นไรครับ เดี๋ยวผมถีบไปให้เนาะ ไปไปปั๊มหน้านู้นก็ได้มั้ง เดี๋ยวเอา อ่ะเดี๋ยวผมถีบนี่นะเดี๋ยวเข็นไปกัน น้ำมันหมดเหมือนกันปั๊มไหนก็ได้เนาะ ปั๊มไหนก็ได้ใช่ไหมครับปั๊มไหนก็ได้เนาะ ครับเดี๋ยวเลื่อนไปข้างหน้าอีกครับ อ่ะชิบหายน้ำมันเราก็กระพริบ จะรอดไหมเนี่ยทั้งคู่เลยครับ โอเค อ้าวจะรอดไหมครับ น้ำมันเราก็กระพริบครับ ท่อลั่นกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเราออกขวานะเปิดไฟกันขวากัน เฮ้ยฝนตกถีบพี่แกแรงไปมัน แหมพี่เอาผมจะอยู่เส้นขาวนี่เสียวเลยครับ เดี๋ยวพี่ออกขวาเลยก็ได้ครับออกขวาเลยครับ ออกขวาครับ มันมีน้ำมันมา ไม่น่ามีปั๊มนะซ้ายมือ ตรงไปเลยครับ ออกออกขวาไปหน่อยระวังรถหลังนะครับ แป๊บหนึ่งพี่ ของเราก็จะหมดนะกระพริบแล้วจะรอดไหมเนี่ย ลองรถเมล์นะ รถเมล์ ระวังลื่นนะพี่ ยางผมดีไม่ต้องห่วงเฮ้ยยางพี่ลื่นหรอวะเสียว เดี๋ยวเกี่ยวกันล้มแล้วยุ่งเลย แล้วมันกระพริบแล้วหมดทั้งคู่นี่ยุ่งเลยครับใครจะมาถีบวะ ถีบคู่นี่ก็แย่เลย ผมปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่กล้าถีบแรงครับจริงๆกลัวเขาลื่นด้วย ออกขวาเลยครับ อ๋อพี่จะออกขวาหรือซ้าย อ้าวเพลงตัดไปละ น้ำมันตูก็จะหมด วันหลังต้องเติมไว้แล้วเนี่ย มีปั๊มเปล่าวะข้างหน้า แถวนี้ปั๊มหายากครับ โอ้ยจะหมดทั้งคู่เลย ถ้าผมหมดนี่ เราจูงไปด้วยกันครับ ไม่มีไฟกระพริบครับนี่คือ อยากจะเปิดไฟฉุกเฉินนะไม่มีไปเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้แล้วกันครับ รถหลังครับพี่ ซ้ายหน่อย เดี๋ยวนะ โอเค ถ้าพี่แกไม่กลัวลื่นผมก็จะถีบเร็วกว่านี้ แต่น้ำมันผมจะหมดสวยเลย ไม่มียาวเลยครับเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ปั๊มหายาก ปั๊มเบมโบหาง่ายกว่าครับแถวนี้ เฮ้ยระวังนะ ซิ่งไปเลยเดี๋ยว น้ำมันตู้ก็จะหมด <laughs> ไม่กล้าเปิดคันเร่งแล้วแม่งหมดแน่นอน เข็นคู่ครับทีนี้ฮาเลยครับผม โอ้ยเดี๋ยว รถหลังมาวะรถหลังโล่งครับวันนี้สบายครับ คือถ้าเป็นวันแบบว่าธรรมดานะ แย่เลยครับ คือรถเยอะครับ
ไปทางไหนแล้วครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ไปทางไหนเหรอ
ฮะ อะไรนะครับ ท่อก็ดังเหลือเกินฮะ ไฟ พี่ว่าอะไรนะ
ไปทางไหนเหรอจะเสียเวลาหรือเปล่า
ไม่เสียครับไม่เป็นไรครับบ้านผมอยู่นู่นรังสิตนู่น
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ ปั๊มมันไม่มี ไม่งั้นพี่เข็นไกลเลย ดอนเมืองละ แล้วพี่บ้านอยู่แถวไหนครับ
ลำลูกกา
อ๋อใกล้กัน โอ้สบายมาก ไอ้ถังนี่นี่เป็นถังแก๊สหรือเปล่าไม่รู้นะ เอฟ พี ที ปั๊มแม่งอยู่โคตรไกลเลย ระวังนะพี่ แท็กซี่ เตรียมบีบแต่นะครับเราต้องคุมแต่ตลอดครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้แล้วกันครับ ลำลูกกาก็ปั๊มเดี๋ยวก็มีข้างหน้าครับเฮ้ยน้ำมันจะหมดปะวะ เสียวจัง สายเขียวถีบครับนี่ครับดู รถตู้ตามหลังครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าน้ำมันกระพริบนี่บดปอกแน่ครับ กลับบ้านกับผมเลยไหมพี่ <laughs> จะถึงอยู่แล้ว เปลี่ยนละเลียบทก่อน เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีครับเปลี่ยนเพลงแป๊บนึงครับ ชิว ไอ้เก่งนี่ก็จะเบียดนะ อย่าเบียดนะเว้ย จะรอบตัดเลยนะ ไม่เห็นคนถีบกันอยู่เนี่ย คิดว่าขับมาด้วยกันแน่เลย ข้างหน้าก็จะมีปั๊มละ เราก็ต้องเติมนะไม่งั้นหมดแน่เลย ช่วยแกถีบนี่กินน้ำมันมาเยอะครับ เข้าขวาไปเลยพี่ เดี๋ยวพามุดเอง ท่อก็ดังเหลือเกิน ฟังเพลงเพลินๆ คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน ชิวจริงๆครับวันนี้ ไปอีกยาวครับปั๊มนี่รู้สึกจะอยู่ข้างหน้านู้นเลย ใกล้จะถึงแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่มเร่งความเร็ว โหถ้าพี่แกไม่เจอผมนี่ เข็นกี่โลวะ เตรียมครับจะถึงปั๊มละ คือลำลูกกานี่เข็นยาวเลยครับยาวมากครับ แบบว่าชนิดที่ว่าหมดแรงเลยอะ เร่งเสียงแป๊บนึงครับ เป็นบทเรียนนะพี่เจอคราวหน้านี่ พี่ไม่พลาดนะ แท็กซี่ หลบแท็กซี่เลยครับพี่ โอเค ดีนะพี่แกยังรู้ว่ามีแท็กซี่อยู่ เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้แล้วกันครับพี่แกเปิดไฟเลี้ยวขวากลายเป็นไฟกระพริบครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้น โกโก้ครันไม่ใช่นะครับ แกเปิดขวาผมเปิดซ้ายเป็นไฟกระพริบครับเจ๋งมากครับผม เปิดไม่พร้อมกันเปล่าวะ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายจะมีปั๊มนะ ฝั่งซ้ายจะมีปั๊ม ซ้ายตรงนี้มีปั๊มเดี๋ยวไปด้วยกันครับ ขับรถต้องดูรถหลังตลอดนะครับผม รถหลังบางทีรถเก๋งไม่ค่อยดูหรอกครับเรา ติดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ไปกัน กลัวแท็กซี่เบียดครับ ตรงไปนะตรงไป ตรงไปนะครับ อย่าเลี้ยวนะพี่ ขอทางกัน โทษครับ เรียบร้อยพี่รอดตายแล้วโอ้โหน้ำแม่งเปียกหมดเลย ซิงแล้วเว้ยถึงแล้ว ตรงไปก่อนนะ ไม่ใช่ปั๊มนี้นะอย่าเลี้ยวนะครับ ปั๊มนี้ปั๊มแก๊สครับ อ่ะพี่ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมปั๊มเชลครับ เราเก็บคะแนนบูการ์ดครับ โอเคพี่ ซ้ายเลย วิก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 โอ้โหแกขนของมาด้วยนะ ผมไปกันนะ ไม่เป็นไรครับ ครับผม ผมแกลองนึกดูดิครับแกเข็นกิโลอ่ะ ระวังรถครับจุดออกนี่ครับ ไปแล้วครับซิ่งครับผม น้ำมันเราก็จะหมดครับรีบไปกันครับ เดี๋ยวแม่งหมดกลางทางแล้วยุ่งเลย ไปเติมปั๊มเมืองเอกจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขวาได้ป่าวะออกได้ป่าวะ แป๊บหนึ่งออก ออกกัน ท่อลั่นเหมือนกันนี่หว่า โอ้โคตรลั่นเลย หมดบอกครับน้ำมันจะหมดแล้ว ถึงบ้านเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่สองทุ่มเลยทุ่มครึ่งครับขนาดถีบมา ดีนะครับรถไม่ติดวันนี้ไม่งั้นตายเลย ถีบลำบากครับ เพราะว่า วันนี้มันวันหยุดนะครับแต่เลิกโชคดีไปครับผม ระวังรถครับ ถึงยังปลอดภัยน้ำมันไม่หมดนะครับ น้ำมันเรากระพริบนะครับ ก็เกือบตายเหมือนกันครับ ดูดิว่าเต็มถังเท่าไหร่ครับวันนี้น่าจะร้อยเก้าสิบสองร้อยแล้วมั้งเนี่ย ชิลมากวันนี้ เย็นเย็น สบายตัวครับไม่ร้อนไม่หนาวเกิน โอ้ยน้ำน้ำน้ำ ลื่นไหมว่าอยากลองเล่นโค้งอ่ะ ก็โค้งได้อยู่นะไม่ลื่นมากครับ ใครโทรมาวะแป๊บหนึ่งนะครับ แฟนโทรมา รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยวะ ฮัลโหล ครับผม อะไรนะครับ ได้ครับผม ถ้ากำคลัตช์มันจะไหลเร็วกว่าเดิมครับถ้าปล่อยคลัตช์มันก็จะดึงเราต้องคุมคลัตช์ดีๆครับถ้าเกิดว่าจะกำคลัตช์เวลาเข้าโค้งครับ ไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันไม่เหมือนกันครับ ทำอะไรกัน ใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะลื่นครับ เก้าหนึ่งเต็มถัง